สตรองมาก นุชภรรยาตู่คลอดแล้ว แม้ไม่มีสามีอยู่เคียงข้าง ก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์ที่ทำเอาใครหลายคนน้ำตาซึมกันไปตามๆกัน เมื่อนักร้องหนุ่มตู่ภพธรตัดสินใจบินไปทำงานที่ต่างประเทศ นาน 4 เดือน โดยต้องห่างภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่ แต่ไม่ได้อยู่ในวันที่ภรรยาคลอดลูก และล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ในอินสตาแกรมของคุณพ่อตู่ภพธรได้โพสต์ภาพของภรรยานุช นุชนันท์ที่ได้คลอดลูกคนที่ 2 แล้ว โดยโพสต์พร้อมระบุแคปชั่นว่า หมีมีเก่งมากครับ ป๊าภูมิใจในตัวหมีมีที่สุด